สวัสดีนะครับอยู่ผมบ่าวอีสานมักม่วนกำลังสิไปพิบูล ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวกินเขาก่อนเดี๋ยวเขา หัวตะมากับฝนตกแล้วก่อน กินเขา ผมมา เดี๋ยวกินลาบ
จ้ะ น้องเลยนะ เออคือน้ำจ้ะพวกขอในบ่ขายเอาหลุด
เอามา ผมกำลังสั่งสั่งกับเขาวนะครับ บรรยากาศในร้านก็ ปกติเนาะนี่อยู่ไอ้ สว่างบ่เหรอ
แม่นภาษาภาษา
ท่าสร้างสว่างวีระวงศ์นะครับบรรยากาศตอนนี้ ฝนตกก็เลยแวะกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวคุณแม่ ออกกล้องดูเลยคุณแม่ ตั้งขานะครับตั้งไปแล้ว นี่ก้อยขมต้มแซ่บ ในหลายอย่างนะครับแต่ว่า ห่อเขาไม่กินได้ไหมเนี่ยห่อเขาไม่กินพร้อม เป็น เป็นการประหยัดนิดนึงนะครับประหยัด เขาว่าอะไรครับ ก้อยขมเดี๋ยวมันกระตกมี ต้มแซ่บ
เอา
ก้อยขม
นี่
อันนี้ก็ ต้มเพื่อนนะครับ
นี่อ้อม
อ๋ออันนี้อ้อมอันนั้นต้มอืม
แค่ยังอ่ะ
นะครับอืม
ยื้อหึงหรอก
เขาด้วยพี่น้องนี่นะครับหิวเดินเดินทางมาไกลเติบ มึงหุ่นมึงหุ่น คำแรกพี่น้องคำแรก ปล่อยผม ผมพริกน้ำ อืม โอ้ อืม ใช่วิ่งน้ำ อ่ะ เขาต้องเหลือ นี่เขาเขาหลายอยู่
จะผาผิวเนี่ยบ่ปาก
ภาพผู้ใหญ่ใจดี โอ้ย โอปากก็บอกเลย <laughs> เมืองไหน อ้าวไปยังหน้าไปดี
อยากได้เนาะบัดนี้
อืม ได้คุณแม่ แซ่บบ่ บ่ปากเลย เดี๋ยวเป็นซุกเนาะคุณแม่กินซุกอืม อ่า บ่เคยดัง เดี๋ยวติ๊กต็อกเนาะ
หาอย่างเกลือ ตอนนี้คือแบบคือตัวนี้เนาะ
แสบร้ายพี่น้องจนเหงื่อออกนะครับ วันนี้ก็มาครับขอบครัวเนาะ มาครับขอบครัว ท่าช้างลาบขม กินนะครับอยู่นี่เนาะตอนนี้ก็ กินอิ่มนะครับผมอิ่ม เดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนจะข้าวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะนอยจะเดินทางต่อไป อำเภอพิบูล
ยังกินข้าวแล้ว
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิเดินทางต่อไปพี่ปูน พี่ปูนจะไปทางนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปตลาดเนาะมังหันมาตอนในเมืองนะครับ มาแต่ทางนี้แต่ว่าร้านกินกะ อยู่มุงนี้แล้วนะครับมังหัน อ่าเดี๋ยวขึ้นรถก็พี่น้องมาทางต่อไปไปขึ้นได้แล้วพ่อ ผมกะขอบคุณพี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมรับฟังผมนะครับบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนคลิปนี้กะพามากินเข่านะครับอยู่ ท่าสร้างนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะไปเที่ยวหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ